ใครนั่งสมาธิกันได้หรือยังเป็นยังไงกันบ้างนะ นั่งสมาธิสงบหรือยังนะ บางคนก็ ฟังเสียงสวดมนต์ แต่ก็ไม่เคยได้นั่งสมาธินะ ก็เหมือนเวลาเราพูดเรื่องนั่งสมาธินี่ก็ ฟังอาจจะฟังได้นะฟังได้แต่ว่า อาจจะไม่เข้าใจ ก็เหมือนคนยังไม่เคยนั่งยังไม่เคยทำพอพูดถึงจิตตั้งมั่นนี่ ก็ถ้าทำไม่ได้นี่ก็ นึกไม่ออกนะ กว่าจะได้มาพูดนี่นะต้องนำต้องทำดูก่อนนะจึงพูดได้ ตอนแรกๆนี่ ที่จิตไม่ตั้งมั่นก็ไม่กล้าที่จะพูดนะเพราะว่ารู้ว่า เวลานั่งหลับตาแต่มันคิดสมองนะความคิดนี่มาก นั่นก็เรียก ก็เลยมันยังไม่ได้อย่างที่พูดนะ ที่ครูบาอาจารย์ก็พูดได้ฟังนะเมื่อไม่ได้เราก็ไม่กล้าที่จะพูด เพราะการพูดนี่ พูดแล้วในเราทำไม่ได้คือใจเรายังวุ่นยังฟุ้งซ่านอยู่นี่ก็ นะก็เหมือนเวลาพูดให้เขาฟังเนี่ย เขาก็นั่งฟังอยู่แต่เขาก็ไม่รู้นะแต่เขาทำได้ไหมคนทำจิต ตั้งมั่นเวลานั่งสมาธิก็ไม่คิดนะ นะสติปัฏฐานสี่เขาไม่คิด นะ คือนั่งรู้ภายในนะเรียกโลกทิพย์หรือโลกของจิตเห็นไหมบางคนจิตไม่ตั้งมั่นนี่ใช้แต่ความคิด หลับตาจริงแต่คิดฟุ้งฟุ้ง มโนไป อันนี้คือไม่ได้ ไม่ได้แนวทางที่เราปฏิบัตินะ คือไม่ได้สติ ปัฏฐานสี่นะ สติปัฏฐานสี่ก็มีกาย นะกายที่เราเห็นเป็นเนื้อเป็นแข็งนี่นะอันนี้เรียก อันที่หนึ่งของสติปัฏฐานสี่กาย แล้วก็เวทนาคือความทุกข์ของกายแล้วก็ความทุกข์ของจิต นะเวลาเรานั่งนี่เราก็มีความทุกข์นะนั่งนานๆนี่ก็เจ็บปวดอันนี้ใครผ่านตรงนี้ ถ้าใครนั่งก็จะรู้สึกว่ามันเวทนาเจ็บขา เจ็บหลังเจ็บเอว ถ้าใครเป็นอย่างนี้ก็คือเข้ามา ถูกต้องแล้ว อันที่สองนะกายเวทนา จิตก็คือจำ เอาใจมาไว้ในกายเนี่ยนะ โดยไม่คิด อันนี้ก็เรียกจิต และก็อันที่สี่ก็คือธรรมะ คือสภาวะธรรม บางคนไม่เคยรู้จักได้ยินเนี่ยธรรมะธรรมะนะ บางคนก็ตีไปหลายอย่างธรรมะ ที่จริงธรรมะมันไม่มีอะไร นะ ถ้าเรา ฝึกสติปัฏฐานสี่ที่พระพุทธเจ้าสอนธรรมะมันไม่มีอะไร ไหน แต่เรา ตีธรรมะเป็นเรื่องราวของ หลายเรื่อง ถ้าคนมีธรรมะก็จะไม่มีอะไร นะถ้าเราได้ธรรมะ เราก็จะไม่มีอะไร แต่คนนี่ตีธรรมะไปธรรมชาติบ้าง ความทุกข์ความสุขอันนั้นมันเป็นของของคนไม่มีธรรมะ พวกเรานี่เป็นคนที่ไม่มีธรรมะ ก็คือมีคนเป็นคนที่มีเรื่องราวมากมาย ก็เลยต้องเรียนธรรมะนะ ถ้าคนรู้จักธรรมะแล้วก็ไม่ต้องเรียน เพราะธรรมะไม่มีอะไร นะเวลาเรานั่งไม่มีอะไรนะ กาย เวทนาถ้าเราผ่าน พอจิตตั้งมั่นกำหนดลมหายใจนี่ พอเรารู้ว่าลมหายใจมันไม่มีอะไร เมื่อไม่มีอะไรนั่นแหละเรารู้จักธรรมะ แต่ทุกวันนี้เราต้องวุ่นวายเพราะว่า มันมีกาย นะ กายเป็นตัวหนึ่งของ สังขารภายนอก แต่ที่เราต้องวุ่นต้องลำบากนี่นะเพราะเรามีกาย ก็เลยพอมีกายแล้วต้อง เลี้ยงให้ก็โต พอจะเลี้ยงก็ต้องหาอาหารนี่ก็เลยวุ่นกันใหญ่นะ เห็นไหมคนเรา ก็อยากเกิดอยากเกิดเกิดมาแล้วก็ มีความลำบากคือต้องรักษากายของตัวเอง พอมันรักษาให้มันกินไม่พอเดี๋ยวมันป่วยมัน แก่มันต้องกินยา อันนี้คือ ก็พิจารณาว่ากายนี้มันน่าเกิดอีกไหม นะเกิดมาก็ลำบากตอนเล็กๆก็พ่อแม่ก็ต้องเลี้ยงนะ นะก็อยากเกิดก็เกิดมาเกิดแล้วก็ต้องเป็นทุกข์ที่พระพุทธเจ้าบอก เวลาเราสวดมนต์นะ ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเกิดเป็นทุกข์ เป็นทุกข์ที่กายตั้งแต่ตอนเล็กนู่นนะคลอดออกมาตั้งแต่ยังไม่คลอดนู่นนะ อยู่ในท้องแม่ แม่ก็ต้องกินอาหารนี่ไหมเพื่อไปเลี้ยง ไอ้ลูกที่จะเกิดมาในท้อง นะมันลำบากตั้งแต่อยู่ในท้องนู่นนะ ทำให้พ่อแม่ลำบากพอเกิดมาแล้วมันก็ต้องเลี้ยงมันอีก หานมไม่กินเนี่ยนะ พอโตแล้ว ให้กินจนโตนะกินจนตาย <laughs> นะกินจนตาย ลำบากไหม โตขึ้นมาหาอาหารเสื้อผ้า ให้เรียนหนังสือ เรียนหนังสือเสร็จทำงาน พอทำงานโตมันก็มีครอบครัวมี อ่านี่คือวงจรของกายและก็เป็นความทุกข์ นะ ลองพิจารณาดูว่าจริงไหม ถ้าเราเห็นธรรมะ เราก็ไม่อยากเกิดที่มีกายสังขารนี้เพราะมันมันทุกข์ คือเราลมหายใจของเราเข้าไปนะนั่นแหละคือ กายเวทนาจิตและก็ธรรมะอยู่อันสุด ธรรมะก็คือ เราไม่มีอะไร หายใจเข้าไปหายใจออก เราจะรู้สึกเลย ลมหายใจเราก็ไม่มีกายไม่ต้องกินข้าว ไม่ต้องซื้อเสื้อผ้า นะ นั่นคือ สติปัฏฐานสี่ แต่เรามีกายเราก็หลบหนีไม่พ้นก็ต้องเลี้ยงดูกันไป จะไปทำร้ายร่างกายไม่สนใจเนี่ยก็ไม่ได้อีกนะเดี๋ยวก็ เกิดมาแล้วก็ดูแลโตแล้วก็ให้มีประโยชน์ พอโตขึ้นมาก็ จะทำอย่างไรให้เป็นคนมีประโยชน์ นะ บางคน ไม่แต่งงาน บางคนไม่มีลูกก็ถือว่าเลี้ยง ตอบแทนคุณพ่อแม่ที่เลี้ยงเรามา ก็เรียกว่าหนี้เก่า เพราะหนี้ที่พ่อแม่เลี้ยงเรามาจนโตจนได้เรียนหนังสือส่งเท่าเล่าเรียน ก็ไม่แต่งงานไม่มีลูกก็ไม่มีหนี้ ไม่สร้างหนี้เพิ่ม นะ เราก็สร้างหนี้ที่ใช้ก็คือพ่อแม่ ที่เขาให้ชีวิตเลี้ยงดูเรามา แต่บางคนพอมีลูก สร้างหนี้เพิ่มแล้ว สร้างหนี้คือลูกเกิดมาเราก็ต้องเลี้ยงดูเขาอีก เราต้องหาเงินจน เลี้ยงส่งเขาโต เขาเรียน นะ และมีพ่อแม่ก็ต้องตอบแทนนะมีหนี้สองอย่างถ้ามีหนี้บ้าน ก็ต้องสร้างใช้หนี้ มีลูกใช่ไหมก็ต้องมีสามี ถ้าคนมีนะ ถ้าคนไม่มีลูกก็อยู่คนเดียวสบาย คนอยู่คนเดียวก็บอกว่าเป็นบุญไม่มีหนี้ นะเพราะว่าลูกนี่คือหนี้ นี่คือเราต้องเลี้ยงดูเขานั่นแหละนะ เราหวังว่าวันหน้า เมื่อลูกโตจะเลี้ยงดูเรา บางคนคิดอย่างนั้น มันก็เลยวนเวียนเกิดไม่จบสิ้น แต่ถ้าเรารู้จักตัวเอง กายเวทนาจิต จิตก็คือความรู้สึกรู้สึกลมเข้าออกนั่นคือสภาวะธรรม ถ้าเราไม่มีกายเมื่อเราหมดสังขารนี้ไป แต่เราก็ไม่ได้หายก็มีความรู้สึกตัวที่ไม่มีกายเนื้อนะมีกาย ที่มันเป็นกายอากาศเป็นธาตุของความรู้สึกตัว นะเป็น ถ้าใครได้ปฏิบัติอย่างนี้ก็ มีพลัง นะไม่ทุกข์ไม่ทรมานไม่รอข้าวอาหารของกิน เพราะมันเวลาเราปฏิบัติอย่างนี้เราจะอิ่มปิติมีความสุข ไม่ต้องกินอาหารนะถ้ามันละสังขารนี้ไปแล้ว มันก็จะไปอยู่ ที่เขาเรียกเมืองนิพพานนะ แต่ถ้ามีปรุงจิต ถ้าไปไม่ถึงนิพพาน ก็สร้างบุญสร้างกุศลเนาะ จะได้อยู่เป็น สวรรค์เขาว่ามีความสุข เป็นชั้นชั้นก็ไปแล้วแต่บุญ เราจะไม่แยกวันนี้เราจะพูดเรื่องของเวทนาจิตธรรมเนี่ย ถ้ารู้จักธรรมะหายใจเข้าหายใจออก ไม่มีความทุกข์ร้อน ไม่มีอารมณ์ นะ เมื่อไม่มีอารมณ์ก็ไม่มีกรรมไม่มี การด่าการว่าการทะเลาะกัน ก็ใช้ชีวิตในร่างกายนี้ จนกว่ามันจะจบหมดเวลา อยู่กินไปอย่างพอมีพอใช้ นะ ให้มีไม่ลำบาก นะ เพราะเรารู้สภาวะธรรมจริงๆนะ ก็คือข้างในนั่นนะที่เราหายใจอยู่ทุกวันเนี่ย นะ อันนั้นคือ สติปัฏฐานสี่ ทุกคนเขามีอยู่อย่างนี้แหละมีกาย มีเวทนามีความทุกข์ ทำงานหนักก็ทุกข์ ทุกข์ทั้งกายเหนื่อยทั้งใจ ขนาดไม่ทำอะไรนั่ง สมาธิก็ทุกข์กาย มันเจ็บมันปวด มันชามันร้าวไปหมด เพราะว่าใจมันกำลัง ไปยึด ใจมันกำลัง มีอะไรเขาเรียกมี มีเส้นมีสายนะมีสภาวะ ความรู้สึกอยู่กับกาย ใจนี้มันยังติดอยู่กับกาย จิตนี้มันติดอยู่กับกาย ก็เลยมีสภาวะเวทนา ขนาดนั่งเฉยๆแล้วมันยังเจ็บ มันปวด ก็ทำให้ กายไม่เจ็บไม่เวทนาคือใจมันจะไม่เวทนา ที่จริงนั่งเฉยๆนี่มันไม่เจ็บเลยนั่งพักสบาย ใครเคยทำบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ถ้าเคยทำ เคยฝึกก็จะเป็นอย่างนี้แหละ และกว่าจะผ่านความเจ็บปวดนี่มันก็ดิ้น ดิ้นดุกดิกดุกดิกขาก็พลิกไปพลิกมา ข้างในใจนี่ทรมาน นะ นะบางทีชาไปปวดทั้งขานี่คือ การปฏิบัติที่ถูกก็ต้องเป็นอย่างนี้ แล้วจนกว่ามันจะหายนะ ที่หายก็คือเหมือนเราถอน ถอนจิตออกมาจากกาย ถอนก็คือความรู้สติของเราจะไม่ไปอยู่ที่กายสติของเราจะมาอยู่ที่ลมหายใจนะ คือจิตของเราจะอยู่แค่ลมหายใจแค่นั้นนะ นั่นคือการถอนกาย ถอนเวทนา เห็นไหม อันนี้คือ สติปัฏฐานสี่นะถอนเวทนา เพราะใจเราเนี่ยมันเป็นแค่ลมหายใจเข้าหายใจออกนะ ถ้าเราถอนอย่างนี้ได้เราก็ไม่มีความทุกข์ ของกัดสังขารนี้ นะเมื่อเราถอนเราก็จะเข้าสู่ ธรรมเข้าสู่ธรรมะทีนี้เราก็จะพิจารณาธรรมะว่า ตกลงกายนี่นะ มันเป็นอย่างไรถ้าจิตเราถอนมาได้เราก็ไม่ไปเจ็บปวดมัน ไม่ไปรู้สึกกับกาย แต่ทุกวันนี้ที่เราเจ็บปวดก็เพราะว่าใจเราไปจดจ่อ ไปเป็นกายไปเป็นความรู้สึกนะ อันนี้คือพูด แต่ต้องทำเอง บางคนพอพูดอย่างนี้ถ้าใครทำอย่างนี้นะ เขาจะรู้แล้วว่าเป็นอย่างนี้จริงๆ ใครบางคนก็สามารถรวบรวมจิตถอนมาจากกายได้ก็จะ นิ่งอยู่ในกายเนี่ย คือคือใจเขาจะอยู่กับลม ไม่ได้ไปเจ็บปวดไม่ได้ไปจี้ไม่ได้ไปโฟกัสที่ร่างกายที่มันปวด ขอความรู้สึก มาโฟกัสไว้ที่ลม พอความรู้สึกโฟกัสลมนี่มันก็เบาไง นะ พอเบามันก็หายหายคำว่าเวทนาไม่มีเจ็บปวดร่างกายไม่มี นั่นคือเรา เข้าสู่สภาวะธรรมกายเวทนาจิตธรรมนะ พอเราเข้าสู่ตรงนี้เราก็รู้ว่าเราไม่มีอะไรเป็นของเราใช่ไหม กายนี้มันก็ใช้ไปสักพัก สุดท้ายก็ที่เห็นเขาก็ลมออกจิตออกก็เผาทิ้งขว้าง เมื่อจิตออกก็ออกจากผู้จาก คนไม่ห่วงกายไม่ ไปได้ที่เหมือนเราไม่เวทนากับมันจิตก็ไป จิตไปเพราะเรามีพลัง มีกำลังมีสติทีนี้แหละเอาธรรมะ เอาสภาวะธรรมมาพิจารณาให้เกิดปัญญา มีทั้งกายจะทำอย่างไรกับกายนี้ก่อนจะตาย ถ้าตายแล้วก็ จากไปจากร่างกายนี้นะที่เหลือ ปัญญาของเราแหละจะทำอย่างไร เมื่อมีกายอยู่ ใจก็รู้แล้วว่ามัน เมื่อออกจากร่าง เมื่อหมดเวลากายสังขารมันแก่มันชรามันเฒ่า นะมันก็ออกไปอย่างสบายใจ อย่างไม่ห่วงยังไม่มีความทุกข์ยังไม่มีอะไรอาวรณ์กับกายนี้เลยเพราะใช้มันจน พังนะมันแก่มัน ชรา ร่างกายสังขารกระดูกหนังก็เหี่ยวก็เรียกว่ากายมันพังหมดเวลา ก็ไปก็มีกายข้างในที่เราฝึกไว้นั่นแหละ คือจิตของเราที่เป็นสภาวะธรรม ว่างๆไม่ได้ห่วงกาย ไม่ได้ห่วงลูกไม่ได้ห่วงสมบัติ แต่ตอนที่ยังเป็นคน ยังมีกายอยู่ก็ ทำให้ดีบอกลูกบอก คนไข้ บอก คนที่เขาจะประพฤติปฏิบัติที่เขาสนใจใฝ่ธรรม นะอย่างที่พระพุทธเจ้าสอนให้เราปฏิบัติเอาก่อนตาย แต่ไม่ใช่ปฏิบัติแล้วเราจะไม่ทำงานเราก็ยังทำงานอยู่นะออก ออกจากการที่นั่งสมาธิ เราก็ทำงาน นะ เห็นไหมอย่างนักบวชเขาก็ทำงานนะ อย่างพวกเรานี่เป็นนักบวชนี่ทำงานแบบนักบวช ฝึกสมาธิสติปัญญา สภาวะจิตสภาวะธรรมนะ เวลา รับบุญรับทักษิณาทานเขาแปลบุญแปลกุศลเป็นบุญกุศลนะให้กับภพภูมิจิตวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงก็ เมื่อเราประพฤติปฏิบัติ กายจิตเวทนานี่จิต คนตายที่ไม่ได้ฝึกนี่มีความห่วง ความเวทนาอยู่กับกายบางคน ชีวิตหมดเวลาเสียก่อนนะตายด้วยความเจ็บปวดจิตมันก็ยังเวทนาเจ็บปวดอยู่ เพราะ ไม่ได้เคยฝึกแบบนี้นะ บางดวงจิตก็เวทนาตายอย่างเวทนา บางดวงจิตก็ตายแบบป่วย ชรา ก็ยังไปไหนไม่ได้ก็ห่วง ถึงจะสวดมนต์เวลาก็สวดศพเห็นไหม เวลาเขาไปสวดคนก็ตายไปแล้วไม่ได้ยิน แต่ตอนเป็นคนอยู่เนี่ย นะให้ฝึกเสียให้ทำเสีย บางคนไม่ไม่ทำ รอบุญตอนตายว่าพระจะสวดให้ เดี๋ยวตายแล้วก็จะทำบุญเจ็ดวันสวดทุกคืน จะได้บุญที่จริงมันไม่ได้แล้วนะ ถ้าไม่ทำตอนเป็น ได้ยากแล้วทีนี้ ขนาดตอนเป็นยังไม่ ไม่ใฝ่หา แต่อยากตอนตายมันก็หาอยู่ นะตอนตายนี่เนี่ยมันเราจะใช้แล้วไม่มีของที่จะใช้ มันเราจะเอาบุญนะแต่ ของบุญที่จะมีนี่ พระพุทธเจ้าเลยให้ฝึกประพฤติปฏิบัติตอนเป็นคนนี่นะ ตอนเป็นคน ก็เลยรักษาศีลเสียก่อน นะตอนยังใช้ชีวิตอยู่ ที่จริงคือรักษาศีลคือฝึกใจให้ ไม่ไป ทำร้ายทำลายผู้อื่น นะฝึกการกระทำ พอไม่ไปทำร้ายไม่ทำลายผู้อื่นก็มีใจเป็นสุข นะแต่ถ้าเราฝึกอีกก็คือการประพฤติปฏิบัติ รักษาศีลนี่เจริญสติปัฏฐานสี่ก็จะเห็นว่าธรรมะ ธรรมะคือใจเราไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรในที่นี้ก็คือไม่ ไม่มีความยึดมั่นยึดติดในสิ่งของในตัวร่างกายนี้ก็ดี ในความรักความโกรธความหลงอะไรก็ดีก็ทีนี้เมื่อมันไม่หลงแล้วมันก็จะไปถูก เมื่อก่อนมันหลงยึดติดอยู่คำว่าหลงก็ยึดติดใจนี่มันยึดร่างกายมันเป็นห่วงยึดของรักของหวง แล้วก็ไม่รู้จะไปอย่างไร นะที่บอกว่าโดนผูกพันธนาการไว้ ปฏิตายแล้วก็ยังเป็นวิญญาณเป็นตัวเป็นตนเป็นของนะเป็นร่างเป็นกายเป็นนามเป็นรูปของ ตัวตนตอนเป็นคนอยู่ ก็เลยพระธรรมคำสอน ที่ก็บอกให้ปล่อยวางนะ ถ้าเราไม่รู้จริง ว่าการปล่อยวางในใจก็คือเราต้องเข้าใจมัน เข้าใจตัวเรา หายลมหายใจก็ไปก็มันไม่มีตัวเราของเรา พอไม่มีก็ใจมันก็เริ่ม ค่อยๆยอมรับความจริงไปทีละเล็กทีละนิดทำทุกวันมันก็ ยอมรับได้ความจริง ก็คือธรรมะ ธรรมะที่จะสอนว่าไม่มีเราไม่ใช่ของเรา อันนี้มันแก้สมมุติ ตอนที่จิตมันครองร่างกาย พอหมดจากสมมุติร่างกายนี้ก็ ไม่มีของเราไม่ใช่ตัวเรา ร่างกายนี้ไม่ใช่ตัวของจิต ถ้าจิตเบาสะอาดบริสุทธิ์ก็ ก็จะเบาไปที่สูงนะไปที่สบาย แต่ถ้าจิตมันทุกข์มันร้อนมัน กำลังหลงความอารมณ์หลงโกรธหลง ยึดอยู่ก็จิตก็จะหนัก หนักก็คือผูกไว้ผูกไว้กับเรื่องราวต่างๆนั้นๆ นะถ้าเราเคยฝึกสติปัฏฐานสี่ นะ ได้เห็นทั้งกายได้เห็นทั้งเวทนาได้เห็นทั้งจิตได้เห็นทั้งลมหายใจคือสภาวะธรรม ลองฝึกกันเอาเองนะ พอเราเห็นว่าเราก็ไม่มีอะไรความโกรธอารมณ์ทั้งหลายมันก็ถอด ถอนออกจากใจมันก็รู้ทัน ก็ได้สติว่าเราไปโกรธทำไมกันทำไมไปทะเลาะกันทำไมนะให้อภัยกันดีกว่า อยู่กันก็ช่วยเหลือกันไป ช่วยกันได้ก็ช่วยกันไป อยู่กันก็ไม่เห็นแก่ตัวนะช่วยเหลือคนอื่น แบ่งปันอย่างที่เรามี สังคมของมนุษย์จะเป็นผู้เจริญก็จะมีความสุขไม่ทะเลาะกันไม่ทำร้ายไม่ทำลาย ตั้งวาจาและการกระทำตั้งกาย และใจคิดไม่ดี ก็จะเข้าใจว่าธรรมะคือ มาชำระใจ และชำระใจได้ก็คิดเป็น คิดเป็นก็จะลงมือทำเป็นถูกต้องอย่างสงบสบายความสุข นะเดี๋ยวเราก็ ไปฝึกเอาเองนะ ฝึกแล้วมันก็เบาสบายโล่งเดี๋ยวเราก็จะได้กรวดน้ำแผ่เมตตา นะ